สวัสดีค่ะ ช่องครูพี่ต๋อยค่ะ นำเสนอสาระชีวิตและสุขภาพ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อจะได้นำเสนอเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะคะ วันนี้เรามาฝึกท่าสุนัขกันค่ะ เริ่มต้นด้วยยืนตัวตรง ยกมือขึ้นหลังใบหู ลมหายใจเข้าตามท่านะคะ ยืนตัวตรง ลมหายใจออก พับตัวลง สูบลงให้หน้าท้องแบน เขมวพุงให้สุดค่ะ ถ้ามือใหม่ไม่ถึงนะคะ ก้มไม่ลงก็ไม่เป็นไรค่ะ ขาขวา ขาซ้ายไปด้านหลัง ขาตึง แขนตั้งตรง งอศอก สไลด์ตัวขึ้น ปลายเท้าราบนะคะ ยืดแขนตึง เงยหน้าเชิด ยกหน้าขาขึ้นเล็กน้อย แอนอกหน้าเชิดนะคะ ค่ะ ต่อไปก็ยกก้นขึ้น ดันมือขึ้น เหยียบเท้าให้แน่น ลมหายใจออก สูบลมให้ติดหน้าท้อง ก้มหน้า ค่อยๆก้มนะคะ คนที่สูงอายุอย่ารีบนะคะ เดี๋ยวจะเป็นลม ค้างไว้ หนึ่งถึงสิบ ค่ะ นับ หนึ่งถึงสิบ เป็นรูปตัว วี นะคะ จะเห็นร่างกายเป็นรูปตัว วี แล้วก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดูกันอีกรอบนะคะ ช้าๆ ยกมือขึ้น มือไปหลังใบหู หายใจเข้า หายใจออก ก้มพับตัวลง หายใจเข้า ส่งขาไปด้านหลัง ทั้งสองข้าง หายใจออก สไลด์ตัวไปด้านหน้า กดลดศอกลง เงยหน้าขึ้น หายใจออกเป็นท่าสุนัขแลขึ้น ต่อไป ยกก้นขึ้น หายใจออกเขมวพุงนะคะ ค้างไว้ ยืนตัวเป็นรูปตัว วี คว่ำค่ะ ค้างไว้ ท่านี้จะช่วยบริหารมือ แขนขาไหล่ อก และสะโพกที่สำคัญเลือดจะไหลเวียนไปที่ใบหน้า ทำให้หน้าเด็กได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขาก็จะกระชับ ทำแล้วตึงนะคะ ฝึกบ่อยๆก็จะดีขึ้นเองค่ะ ทบทวนกันค่ะ เริ่มด้วยยืน มือไปหลังใบหู พับตัวลง ต่อจากนั้นถอยเท้าไปด้านหลังงอศอก แล้วก็สไลด์ตัวขึ้น เป็นท่า upward dog มือตึง ต่อจากนั้นโก่งตัวขึ้น แค่นี้เองค่ะ Yoga ง่ายๆ ลืมก่อนทำทุกครั้งวอร์มก่อนนะคะ แล้วเราก็จบด้วยท่า เด็กหมอบค่ะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่เราทำท่าเมื่อกี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่รับชม ใครมีอะไรสงสัย คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องครูพี่ต๋อยด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำคลิปดีๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ